ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็โดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ ก็โดนแฮ็กประมาณตี 1นะครับนะจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ จากที่เข้าดูนะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านโดนเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นั่นเองนะครับนะในการเข้าไปกู้นะครับ จะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับนะจากที่ดูนะครับเคสนี้ใช้เวลาประมาณ 1 วันนะครับแล้วก็ต้องใช้หมายเลขบัตรต้องใช้บัตรประชาชนด้วยนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ อาจจะใช้บัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่นะครับ แล้วก็จากที่ดูนะครับ Facebook นี้มีการเปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับนะแล้วก็มีการติดล็อกยืนยันตน 2 ชั้นไปด้วยนะครับนะผมก็สามารถที่จะเข้าไปปลดล็อก 2 ชั้นให้ได้นะครับ เคสนี้ก็สามารถกู้ได้นะครับเนี่ยก็สามารถเข้าเฟซได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับนะก็ใช้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับในการเปลี่ยนนะครับนะนี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ สามารถเข้าเฟซได้แล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ